คุยตั้งแต่คุยก็เป็น ต้องให้เครดิตนะครับทางพี่อรุณผู้กำกับเรื่องนี้ด้วย
ครับครับ
คือมันเริ่มต้นจากแค่นั่งกินเหล้าขาวด้วยกันเนี่ยนะครับกินเป็นเริ่มต้นจุดเล็กๆกับแก้มเหล้าขาวเล็กๆก็ไม่คิดว่ามันจะกลายมาเป็นหนังใหญ่ขนาดนี้เหมือนกัน
ครับผม บางท่านเดินผ่านให้คิดว่าน้ำส้มสายชู นะฮะแต่ก็ออกมาได้จนถึงจุดนี้
ออกมาก็จะมีความสุขมากๆครับมีความสุขมากๆยิ่งใหญ่มากก็ไม่รู้ว่าแบบหนังที่เราคิดกันใน
นะฮะ
วงเล่าเล็กๆจะสู่วงการหนังที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ได้
ฮะ
ดีใจดีใจ
นะครับผมนะแต่ว่าจะสนุกขนาดไหนนะฮะ
ครับ
confirm ครับแฟนๆจำได้แล้วเข้าโรงภาพยนตร์วันที่1
ครับ
พฤษภาคม
ซึ่งวันนั้นเป็นวัน
ใช
ไม่ใช่วัน
่
จันทร์วันอังคารนะ
ไม่ใช่
อ๋อ
แล้วก็ไม่ใช่วันตรุษจีนด้วยเพราะว่าเลยไปแล้วนะฮะนะครับเอาล่ะแต่ว่าเบิ้ลครับเดี๋ยวเบิ้ลนั่ง
ไม่ใช่วันตรุษโอเค ครับ
standby รอก่อนเลยดีกว่าเบิ้ลนั่งนี้เลยนะฮะ
เอาแบบนั่งแล้วหล่อหรือว่านั่งแล้วฮา เอ้า
อยากดูนั่งแล้วหล่อหรือนั่งแล้วฮาก่อน นั่งฮาที่เขาชอบสายฮา
แหมเรานี่ขยี้
ถ้านั่ง
ไม่ต้องหรอกเนาะเดี๋ยว
ก็เขี่ยแล้วอ่ะ
มันแป๊กมา
เอาละ
ถ้าเล่นก่อนแบบเล่นก่อนบอกมันจะดูดีกว่านี้ไง
อ่ะ โอ้โถเอ้ยนี่ถ้านั่งฮานะครับ
ครับ
ใครแทงตูด ไม่ฮาจริงด้วยดีแล้วที่ไม่เล่น
บอกแล้วไม่เล่นดีแล้ว
มันแฟนจริงจังเอา
บอกแล้วอย่าขยี้
เป็นว่า ขอต้อนรับนะครับผมนะผู้กำกับของเราครับคุณธีรเดช สุพรรณยู คนที่บอกว่าเนี่ยจุดเริ่มต้นด้วยกันเลยนะฮะจากภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะพี่ธีรเดชนะครับแล้วก็ทีมนักแสดงของเราครับพี่ธัญญาอาสยามครับพี่ธัญญา
ครับ สวัสดีครับ
นะฮะ คุณแน็กแฟนชาน คุณซาร่า สลักครับเชิญครับ
อันนี้หน้าม้าเหรอ แต่ทำไมเขาจ้างมาเท่าไหร่วะซาร่า
เขามีของเขามาโถเอ้ย
ฮะ โอ้โหนี่ ระดับเบิ้ลปทุมราชธัญญาแน็กขึ้นมาเงียบกิ๊บ
เยี่ยมยิบ
ซาร่าขึ้นมาปุ๊บว่าต้องหน้าหมาแหละต้องมีสักไม่400ก็500
เราอย่าไปหมาดอย่างนั้นดิไม่ได้แล้วจะรักของเขา
เอาไม่ใช่เหรอ โอเคครับ
นะฮะแต่มาคำถามแรกเลยต้องโยนกลับไปเพราะว่าเมื่อกี้เห็นเบิ้ลเนี่ยบอกแล้วว่าตอนเริ่มโปรเจกต์เนี่ยเริ่มจากจุดที่เล็กสุดๆเลยคือนั่งคุยกันเฉยๆจับเข่าคุยกัน
ครับ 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 ก็คือต้องบอกว่ารู้จักนะครับผู้กำกับเนี่ยตั้งแต่สมัยเล่นหนังด้วยกันก็คือเรื่องฮักแพงนะครับหลายคนคงจะเคยดูนะครับวันนั้นเราก็
ฮักแพงก่อนหน้านี้
ไปคุยโปรเจกต์หนึ่งก็คือไปคุยว่าวันนี้เราจะกินเหล้า ยี่ห้ออะไรดี แล้วก็
นั่น อันนั้นไม่น่าใช้โปรเจกต์
ไม่เกี่ยวกับหนังเลยวันนั้นนะก็คุยกันอ่ะทำกับข้าวกินพี่ชายลุงก็มาเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เหมือนว่าพี่ลุงเขามีความฝัน
ฮะฮะ
ตั้งแต่แรกเราก็บอกว่ายังอยากทำหนังอีกเรื่องนึงยังอยากแบบต่อยอดหนังภาพยนตร์อีสานให้โด่งดังแล้วก็ให้เป็นที่รู้จักแล้วก็ใส่วัฒนธรรมอีสานมากขึ้นผมก็เลยคิดว่างั้นเรามาทำไหมล่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็
งั้นเราก็มาทำกันเองเลยไหมล่ะ
เอาเลยน้องเอาเลยน้องไม่เท่าไหร่ลองใส่เออประมาณสัก5-6นะอะไรคุยกันปุ๊บทุกวันนี้บอกตรงครับผมแทะฝาบ้านกินแล้ว
ห้าว
ที่นาพ่อแม่ผมจะไม่เหลือแล้วครับ
เออนะ
รอเล่นรอเล่นรอเล่น
แต่ว่าเริ่มต้นจากจุดนั้น
ใช่ครับ
ความอยากก่อน
ความอยาก
เรื่องตัวเงินเอาไว้ก่อนเพราะเรามีผู้ใหญ่สนับสนุนอยู่นะฮะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
แต่ว่าสำคัญที่สุดครับนะฮะ
ครับ
พอเริ่มโปรเจกต์ปั๊บนะฮะหลังจากภาพยนตร์เรื่องก่อนหน้านี้
ครับ ครับ
อะไรเสร็จสิ้นกันไปอยู่ดีวันดีคืนดีก็มีโทรศัพท์มา
ครับ
ตอกย้ำอีกทีว่าเฮ้ยเอาอย่างใช่ไหม
ครับ ใช่ใช่ใช่ ก็คือโทรศัพท์ออกมาว่าน้อง พี่ตัดสินใจแล้ว
นี่จำลองเสียงด้วยจำลองเสียงด้วย
พี่ ตอนนั้นมันมีหนังเรื่องแรกที่เขาคิดชื่อไว้คือเรื่องเสี่ยว
อ๋อ
เสี่ยวเนี่ยเป็นเรื่องของเพื่อนที่
อ่า
ถ้าใครได้ดูหนังจะรู้ว่ามันจะมีคำที่ผมพูดตัวนี้ไปอยู่ในหนังด้วยนะครับ
อ่า
เฮ้ยพี่เอาบทคำว่าเสี่ยวเนี่ย กูมาใส่ในหนังเรื่องนี้เลยเรื่องเดียวเบิ้ลเราทำกันเลย
อืม
แล้วก็แบบอ่ะไอ้ครับอ๋อโอเคครับไอ้ครับครับครับพอวางสายปุ๊บ กูส่งเงินมาได้ใส่ไหมเนาะ กูส่งเงินมาได้ใส่ แต่ก็แบบโอเคพี่ เราก็เริ่มต้นกันถ่ายจริงๆฮะ
วินาทีนั้นเอาจริงโอเคไปก่อน
โอเค
โอเค
วินาทีแรกที่ไป fitting เสื้อผ้า
เออ
ฟังงบจากมาโอ้งบก็ประมาณ10 กว่านะ
อ่า
คุยกันมาปุ๊บไปดูเงินในบัญชีกสิกรตัวเองมีประมาณ 20,000 กว่าบาท แต่ไม่บอกนะครับที่ไปที่มาเป็นยังไงเรื่องเงินไม่บอกนะฮะแต่ว่าขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเดี๋ยวเราค่อยๆพูดทีละเรื่อง
เออ อ่า อ่า
หลังจากนั้นปุ๊บก็คือ meeting เสร็จปั๊บโอเคพี่นัดมาถ่ายพรุ่งนี้มากๆกลับไปบ้านปุ๊บ
เออ
คิดแล้วเริ่มคิดแล้ว มันมีความสุขตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว
เอาแล้ว เรามาขนาดนี้แล้ว
แต่ดีใจที่วันแรกคือได้เห็นทีมงานทุกคนนะครับรวมตัวทั้งพี่ลุนแล้วก็ทีมงานเบื้องหลังตั้งแต่เสื้อผ้า
ครับ
แต่งหน้าแล้วก็ทีมงานของ ทุกคนเนาะตั้งแต่ทีมอาร์ตต่างๆทุกคนแบบเต็มที่มากทุกคนมีจุดมุ่งหมายเดียวกันคือต้องการสร้างสิ่งมหัศจรรย์ในหนังอีสานสักเรื่องผมก็เลยกลับไปบ้านแบบ
อืม อืม
เหมือนมีความสุข
อืม
ตอนแรกคือกลัวๆแต่ลูกผมรู้สึกว่ามันมีความสุขมากขึ้นนะผมจะไม่ถอย
อืม
ผมจะสู้ต่อไปแล้วก็ จะทำให้หนังนี้ มันเกิดขึ้นจริงๆแล้วก็มีการไปประชุม
อืม
เคาะชื่อหนัง
อ่า
วันนั้นผมก็เป็นคนเคาะชื่อหนังออนซอนเดย์
อ่า On Sunday
ก็คือบอกกับพี่รุนว่าชอบตอนแรกมันมีคำว่าออนซอน
อ่า
ขึ้นมาแล้วก็มีคำว่าอะไรนะ วิมานทุ่งแล้วก็อะไรอีกนะหลายชื่ออยู่
วิมัน เยอะเยอะมาก
เยอะมากวันนั้นประมาณ 7-8 ชื่อ
ฮะ
ผมว่าผมชอบออนซอนว่ะ
อ่าอ่า
แล้วทำยังไงให้มันมีคุณค่ามากขึ้นออนซอนเดย์
อ่า อ่า
เฮ้ย คนไทยที่นั่งอยู่ด้วยกันเขาบอกว่าอะไรของมึงออนซอนเดย์ภาษาญี่ปุ่นมึงเอามาเป็นหนังอีสานมันโมเมนต์
เออ <laughs> มีคำว่าดี
เขาคิดว่ามันเป็นชื่อออนซอนเดย์แบบภาษาญี่ปุ่นมันไม่ใช่ครับ
อ่า
แต่คำว่าออนซอนเนี่ยมันคือการชื่นชอบ
อ่า
หลงไหลหลงรักชื่นชม
มากมากอย่างนี้โอ
พอเติมเดย์เข้าไปภาษาอีสานโอ้ยออนซอนเดย์ไอ้ภาษางานไหนกูออนซอนมึงเดย์อะไรอย่างเงี้ย
้ อ่
ใช่ครับก็เลยแบบชอบชื่อนี้
feel นี้ เออ
ก็เลยเคาะเอาชื่อนี้แหละอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ถ้าไปเกาหลีเนี่ยถ้าลงท้ายด้วยคำว่า day คือลงท้ายว่าครับ
ออนซอนเดย์ <laughs>
ออนซอนเด ครับนะ
เดี๋ยวค่อยไปทำกราฟิกเป็นแบบภาษาญี่ปุ่น
นะกลับมาที่พี่บ้างพี่ขยายความหน่อยเพราะว่านะในฐานะผู้กำกับ ที่บอกว่าแรงบันดาลใจอยากจะทำให้หนังอีสานเนี่ยโด่งดังแล้วก็โดดเด่นมากๆเลยนะฮะ
ครับ
ใจนี่ตั้งเป้าอะไรขนาดไหนฮะ
ก็ด้วยความรักหนังนะครับอยู่กับหนังมาตั้งแต่อายุ 18 แรงบันดาลใจของการทำหนังออนซอนเดย์มาจากฮักแพง
ครับ
ที่ผมไปดูในโรงทุกรอบต่างๆไปดู feedback จากคนดู ว่ามันจะมี feedback อะไรกลับมา
จังหวะนี้ขำต้องขำไหมอย่างนี้
feedback ที่ได้กลับมา เต็มๆเลยคือรอยยิ้มกับเสียงหัวเราะก็เลยคิดอยากจะทำหนัง ออนซอนเดย์ทำยังไงให้มันสนุกและมีเสียงหัวเราะตลอดทั้งเรื่อง
ไปมากขึ้นกว่าเดิมจากที่เคยได้อยู่แล้ว
หลายเท่าเลยเพราะว่า ฮักแพงจะเป็นหนังเพลงเดินเรื่องเพลงมีแก๊กตลกน้อยอันนี้จะเป็นแก๊กตลกตั้งแต่ต้นเรื่องยันจบ
เต็ม
อันนี้คือ การบ้านเยอะสาหัสมากสำหรับการคิดแก๊กตลกที่จะทำให้หนังตลก ทำให้หนังมันสนุกอย่างแก๊กที่เห็นนี่แค่เสี้ยวเดียวครับในหนังจะมีมากมาย
มากกว่านี้อีก
มากกว่านี้
เบิ้ลช่วยเติมยังไงครับเรื่องของแก๊กต่างๆที่อยู่ในหนัง
เอาจริงๆเนี่ยผมต้องยกเครดิตให้เขาเบิ้ลจะช่วยเติมแค่แบบสร้าง character ตัวเองอย่างเช่นอาจจะมีเพิ่มเติมจากฉากที่เขาให้มาแล้วเห็นเราเอาแล้วค่อยๆเอาแบบเอาแบบน้องก็ได้หรือพี่รุนเขาจะเป็นคนพื้นเพคือเกิดที่นี่โคราชปัจจุบันเขาย้ายพื้นเพไปอยู่ปราจีนบุรี
ครับ
อาจจะมีบางภาษาที่เขาเขียนมาในบท อ่านแล้วรู้สึกว่า เรารู้จุดมุ่งหมายของเขาว่าอยากให้ใช้คำอีสานคำนี้คำนี้แต่เราก็คือเราเป็นผมเป็นคนอุบลคนอีสานอำนาจเจริญเนี่ยภาษาอีสานผมจะแบบเหมือนอีสานกลัว ก็อาจจะมีปรับเปลี่ยนคำอีสานนิดหน่อยแต่ถ้าเป็นเครดิตของแก๊กฮาฮาหรือว่า ความคิดสร้างสรรค์ผมต้องให้เขา 99% ต้องให้พี่ลุง
นะฮะ ถัดไปครับธัญญาครับถึงเราแล้ว นะฮะในเรื่องนี้
ธัญญาพูดดีมากเลยผม
ยัง เพิ่งเริ่มพูดคำแรกพูดแค่คำว่าขาจะมาชมอะไรกันนักหนานะฮะในเรื่องเล่นเป็นดอกหญ้า
ค่ะ
นะฮะจริงๆเป็นสาวน่ารักในเรื่องแต่ว่าเหมือนมีความถูกเมินหน่อยๆถูกมองข้ามหน่อย
ๆจริงๆในเรื่องอ่ะคือเราเป็นคนที่เป็นผู้หญิงที่ขี้เหร่มากค่ะขี้เหร่ในสายตาเขามากแล้วเขาก็จะมีผู้หญิงคนหนึ่งที่สวยค่ะก็ธัญญาก็ พยายามทำให้เขามารักเราอะไรอย่างนี้แต่ว่าในตัว character ของธัญญาเนี่ยก็จะเป็น character ที่คิดตรงๆคิดอะไรก็คือพูด
ออกไปเลย
ใช่ค่ะแล้วก็เป็น character ที่มีความซุ่มซ่ามแล้วก็คืออยากหอมเขาก็คือหอมเลยอยากจูบเขาก็คือจูบเลยอะไรอย่างเงี้ย เป็นผู้หญิงที่เปิดเผยมากๆในเรื่องของความรักรักก็คือบอกว่ารักไม่รักก็คือไม่รัก
ตรงกับชีวิตจริงไหมฮะ
ก็ตรงกับชีวิตจริงนะคะเพราะว่าชีวิตจริงเวลาชอบใครก็คือบอกว่าชอบ ก็คือลุกก่อนเลยจีบก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาทีนี้ติดไว้มุกนึงอ่ะในตัวอย่างภาพยนตร์ มันมีฉากหนึ่งที่ อาบน้ำแล้วภาพ
เอ้ยทุกคนดูตื่นเต้นมากค่ะ
พรึบมากนะฮะแล้วก็ตัดมาที่ธัญญาแล้วธัญญาก็บอกว่าโอ้ โคตรใหญ่เลย
โคตรใหญ่
อะไรใหญ่ฮะ
ก็
ต้นขา เพราะตอนนั้นน้ำหนักผมอ่ะ73 กิโลใช่ไหมล่ะ
รีบออก
แต่ตอนนี้คือเพิ่งลดมาเหลือ66ตอนนั้นต้นขาจะใหญ่มีแผลเป็นเขาเลยคิดว่าต้นขามันใหญ่
แต่ว่าคือข้างหลังมันเป็นตูดเนาะข้างหน้าก็เป็นต้นขาเฉยๆคือพี่ไม่มีอวัยวะเพศใช่ไหมคะ
โอ้โหเฮ้ยธัญญาคนตรงจริงขอบคุณมาก
ถ้าจะเอาแบบนี้ถามพี่ดีกว่าพี่ได้ตอบว่ามันคือหำก็เลยกัน พี่อาจจะตรงกว่า
ฉากนี้ก็เป็นการทำซีจีเนาะก็
จริงเนี่ย
ถ้าเป็นตูดพี่เบิ้ลน่าจะลายกว่านี้
ไม่เอาจริงๆมัน
เอาจริง
ถ้าคนที่อยู่ในกองถ่ายจะรู้ว่ามันก็เหมือนตูดนั่นแหละเพราะว่า มันเหมือนใช้น่องที่เป็น น่องสีผิวแต่มันไม่ใช่มันเป็นแต่ทีมงานหามาในกระทันหันแล้วคราวนี้คือเอามาใส่รัดข้างหน้าแล้วก็รัดข้างหลังให้มันดูเนียนให้มันแบบ
เนียนหน่อยเนื้อ
เพราะจริงๆตอนนั้นยังไม่กล้าถอดเพราะว่าตูดพริกไทยดำมาก
แต่ผมเคยเล่นฉากแบบนี้มาแล้ว
จริงเหรอ
ตอนเล่นละครที่ช่องสามก็คือใส่แนบเนื้อเลย
ใช่ใช่
เดี๋ยวเขาไปช่วยลบเอา
ใช่เขาไปลบเอาจริงๆเดี๋ยวถ้าเกิดว่าอยากเห็นตูดจริงเดี๋ยว วันหนังฉายได้หนึ่งวันถ้ามันทะลุ200 ล้านเดี๋ยวจะถอดตูดหน้าโรงหนังอะไรกันนะครับ
เอาแล้วนะ พูดนะคนดูดูนะ
เอาผมเป็นคนพูดจริงครับพูดจริง แต่หน้าโรงหนังนั้นอาจจะแบบปิดอยู่คนเดียวดูคนเดียว
ดูคนไม่เอาสิเราก็ต้องเปิดเผยไป แฟนๆก็รอดูอย่างมากก็โดนตำรวจจับ
ใช่ ทำไม
นะอันนั้นก็เป็นช็อตหนึ่งที่น่าจะประทับใจคนดูในหนังเป็นแก๊กสำคัญเหมือนกัน
แล้วก็ประทับใจธัญญาด้วยเพราะว่าแต่ว่าก็มีอย่างหนึ่งที่น่าจะติดค้างนิดนึงค่ะเพราะว่าในหนังมันบอกว่าโหดใหญ่เลยแต่คือหนูยังไม่เห็นของจริงว่าใหญ่จริงหรือเปล่า
ถ้า200 ล้านนะครับได้เห็นก้นแน่นอน ถ้าทะลุ400
ใจเย็นใจเย็นดิ
ฮะ
แล้วก็เป็นไป
สัญญากันไว้ในใจก่อนถ้า400นะ สิ่งที่ธัญญาขอต้องเป็นจริงสัญญาไม่ได้ใจ
ทุกคน
400นะ400 ล้านนะ
ทุกคนก็อยากเห็นมัน
อยากเห็นอยากเห็น เฮ้ยเราอาจจะมาอีกทางหนึ่งก็ได้
อาจจะมีไหนเรื่องนึง
อาจจะเจอแรงบันดาลใจใหม่ นะมาถึงแน็กบ้างนะครับอันนี้ถือว่าเป็นสายหนังจ๋าๆเลย นะฮะไปยังไงมายังไงถึงมาร่วมสนุกกับ เขาเรียกว่าเทพบุตรสายลูกทุ่งเราได้
ก่อนอื่นเลยผมบอกผมเคยเห็นของไอ้เบิ้ลแล้ว อันนี้จริงๆนะ เล็กมากเล็กมาก
เพราะฉะนั้นไม่ต้องคาดหวัง
ไม่ต้องหวัง
เดี๋ยว ดูเราหุ่นใหญ่กว่าผมนะแต่จริงๆเนี่ยเขามีคำคมนี่มันมีคำพุทธนุกรมบอกว่าจริงๆของที่ใหญ่มันจะอยู่ร่างผู้ชายที่เล็กนะ พี่แน็กเขาน่าจะแบบ
อ่ะเราข้ามเรื่อง นี้มา นะครับนะฮะมาเล่นเรื่องนี้จะต้องเจอกับภาษาอีสานด้วย
ครับผม
โดยพื้นฐานเราพอได้ไหมฮะ
จริงๆก็พอฟังได้นิดหน่อยครับแต่ว่าในเรื่องเนี่ยผมรับบทก็คือเป็นคนกรุงเทพแล้วก็ไปทำงานในถิ่นอีสานแล้วก็แบบว่าได้มีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นได้เจอพวกเบิ้ลธัญญาพี่ก้องอะไรพวกเนี้ยครับแล้วก็ซาร่าด้วย
ในเรื่องนี้เล่นเป็นหนุ่มที่เขาเรียกว่านะจะสร้างความประทับใจกับสาวๆได้เต็มที่เลย
จริงๆก็คือว่าเรียกว่ามา หลงรักธัญญาแล้วก็แบบว่าทำให้มีเรื่องราวต้องแบบ
เซอร์ไพรส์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 
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ยังไม่อยากให้พูด
ไม่ใช่ให้เขาพูดเลยเขา
พูดได้เหรอ
หลงรักธัญญาจริงแต่ในหนังมันอาจจะเซอร์ไพรส์อีกแบบนึงหักมุมแม้กระทั่งนักแสดงเองก็ได้ครับไม่มีอะไรแน่นอนครับตอนนี้
อ๋อครับผม
แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะฮะทุกคนในเรื่องเนี่ยจะดำเนินด้วยความรัก นะฮะเป็นหลักนะครับในเรื่องเห็นมีถือกล้องจริงๆแล้วเป็นหน้าที่เป็นอะไรฮะในเรื่อง
จริงๆก็
character
คือว่าได้ทำงานในงานของผมเนี่ยก็จะมีการผมเป็นคนชอบถ่ายรูปด้วยในเรื่องก็จะแบบว่าเวลาเห็นวิวที่ไหนสวยเห็นอะไรเราก็จะแบบว่าอยากถ่ายรูปเก็บไว้อะไรเงี้ย
นะก็เป็นช่างภาพเท่ๆอีกคนหนึ่งนะครับในเรื่องนี้นะฮะ มาถึงท่านสุดท้ายนะครับที่อยากจะพูดถึงมากๆนะครับคุณซาร่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณซาร่านะครับอ้าวขอเสียงแฟนๆคุณซาร่าหน่อยนะฮะ
สวัสดีค่ะ
ครับผม ส่วนตัวนิดนึงส่วนตัวนิดนึง ในเรื่องนี้รับบทยังไงครับแล้วเป็น
รับบทเป็นคุณหมอค่ะ character ก็จะเป็นคนเรียบร้อยค่ะเป็นจิตอาสามารักษาคนในหมู่บ้านนะคะ
ชีวิตจริงก็เป็นคนเรียบร้อย
ชีวิตจริง เรียบร้อยบ้างกระโดดโลดเต้นบ้าง
เรื่องนี้นี่รับบทเป็นพยาบาลหนักใจไหมครับเพราะว่ามันต้องมี character ที่ค่อนข้างเฉพาะทางมากๆเลย
หนักใจค่ะตรงที่เวลาจับเครื่องมืออะไรเงี้ยคุณหมอเขาจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะยากนิดนึงค่ะ
ต้องมีใครช่วยบีฟหรือว่าต้องมีไปศึกษาอะไรเพิ่มเติมไหมฮะ
ก็ดูบ้างค่ะใน YouTube บ้างแล้วก็มีพี่เขาสอนบ้าง
นะแล้วเป็นคนที่ casting มาด้วยคนนี้นะฮะ นี่หนังเรื่องแรกไหมหรือว่าไง
เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกเลยค่ะ
เรื่องแรกเลยยากไหมครับในฐานะการมา casting แบบนี้
ก็คิดที่แรกก็คิดว่ายากค่ะเพราะว่าตื่นเต้นมากกว่า
ครับ
แต่พอได้แสดงแล้วก็ไม่ยากเลยค่ะ
ย้อนกลับมาถามเบิ้ลเลยทำไมซาร่าถึงเหมาะที่จะรับ
อ๋ออันนี้ไอ้งูเก่าพูดเลยครับ ผู้กำกับเป็นคนเลือกครับผู้กำกับเป็นคนเลือก ผู้กำกับเราจะชอบค้นหาผู้หญิงส่งมาให้ผมดูอยู่แล้วไง น้องคนนี้ casting มานะเบิ้ลนะเราก็เลยแบบอ๋อชอบลูกครึ่งชอบลูกครึ่งเลยอ๋อลูกครึ่งคนนี้เป็นลูกครึ่งพอดีก็เลย
อยากให้มีหน้าแบบลูกครึ่งบ้าง
มีหน้าเป็นลูกครึ่งนิดๆหน่อยๆก็เลยแบบผู้กำกับก็เลยคิดว่าคนนี้โอเคนะก็เลยชวนน้องอัดคลิปมา โดยรวมน้องก็พูดแบบ สวัสดีค่ะน้องซาลาด้วยค่ะอยู่จังหวัดอุดรธานีเป็นลูกครึ่งอังกฤษค่ะซาลาเราก็พูดมาผมอ๋อได้อยู่ได้อยู่พี่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยพามาแรกๆก็แข็งแรกๆก็แข็งแต่แล้วนานไปก็มันก็ไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่เพราะว่ามันเริ่มชิน
หมายถึงว่าการแสด
การแสดงเขาแบบแรกก็ยังแข็งอยู่
ง ใช่ใช่ใช่เพราะลักษณะถ้าผู้หญิงมาแล้วแข็งจะมาไม่ได้จากคนละเรื่องกัน
ครับ แต่เราที่ชอบขยี้นะ
ในมุมมองผู้กำกับบ้างพี่ ทำไมถึงเลือก casting คนนี้มา
ตอน casting ก็มีหลายคนที่ส่งรูปเข้าให้ดูแล้วก็อัดวิดีโอมาให้ดูครับแต่ว่า
ครับ
ด้วยการทำงาน ผมได้เลือกแค่3คนถ้ามีเวลาก็อาจจะน้องอาจจะหลุด
โอ้โห พูดอย่างนี้
ไม่ที่ช่วงนั้นพุ่มกับเหงาเลยไงเมียไล่ออก
เงา
ไม่
จากบ้าน
มันเป็นเรื่องของคิวครับคิวนักแสดงที่ผมเอามาเล่นเขา
เขา
นักร้อง
ยากหมดพี่ก้องก็ยากหมด
กล้อง แซกแต่ละคนอยู่คนละทิศคนละทางกว่าจะจับมามัดรวมกันได้เอามารวมกันได้มันยากมาก
เพราะฉะนั้น casting อีกคนหนึ่งสำคัญก็ช่วยต้องมีคิวให้หน่อยถ้ามัดคิวกันทุกอย่างจะไม่ไหว
แต่พอดู น้องเขาเอาน้องเขามา casting แล้วมาที่บริษัทให้น้องเขาแสดงออกก็มองเห็นว่าเขามีความน่ารักในตัวของเขา
มาจบตรงนี้ใช้ได้
แล้วก็เป็นลูกครึ่งที่เป็นพูดภาษาอีสานได้เราก็อยากนำเสนอในสิ่งนี้
เป็นคนอุดร
เป็นคนจังหวัดสกลนครจ้า
สกลนคร
จ้า
พูดผิดนั่นแหละ
ผมพูดผิดเหรอ
พูดผิด
อยู่อุดรแต่ว่าเป็นคนจังหวัดสกลนครจ้ะ
อ๋อ นึกว่าพูดผิด
นี่คุณเล่นหนังจบเรื่องแล้วคุณยังไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง
นะ คุณแม่หรือว่าคุณพ่อเป็นชาวสกล
แม่เป็นคนจังหวัดอีสานจ้าแล้วก็พ่อเป็นคนอังกฤษจ้า
อ๋อนะฮะมีหน้าเราพูดจานเพราะอยู่อีสานตลอดเลย
แม่จ้ามากกว่าภาษาอีสานมากกว่าภาษาไทยจ้ะ
อังกฤษได้สักคำนะครับแบบทักทายพี่น้องโคราชวันนี้เดี๋ยวผมจะเป็นไทยให้คุณพูดไปเป็นอังกฤษ
อังกฤษได้ไหม คุณภาษาอังกฤษ
สวัสดีค่ะซาร่าวันนี้อยู่ที่จังหวัดโคราชค่ะมาหาแฟนๆที่ชอบดูหนังออนซอนเดย์ค่ะวันนี้ก็มากับเบิ้ลปทุมราชพี่รุนแล้วก็ธัญญาแล้วก็แน็กชาลีวันนี้ดีใจมากๆค่ะ
ให้หนูหลบไปอยู่ข้างหลังดีกว่า
อย่าไปแกล้งเขา นะฮะหนังเรื่องนี้นะครับก็บอกเลยว่ามีคนหนึ่งที่เป็นสีสันที่ขอให้พูดถึงหน่อยพี่ก้องเราในเรื่องนี้ต้องปะทะกับคุณแบบเต็มๆนะฮะ
จริงๆก็เป็นเรื่องที่ ต้องบอกว่าสกปรกที่สุดนะครับกับก้องห้วยไร่ <laughs> ก็เป็นเรื่องที่พี่ก้องเองเนี่ยทุ่มเทแล้วก็ทุ่มทุนทุกอย่างในการเล่นมากๆสังเกตจะเห็น teaser ตัวอย่างฉากอมเท้า อันนั้นคืออมจริงๆครับอมเท้าจริงๆ
เป็นเท้าพวกเรากันเอง
ณตรงนั้นคือเท้าเนี่ยเพิ่งถอดออกจากเกิบถอดออกจากรองเท้า
เพราะว่ามันเป็นฉากต่อเนื่อง
เป็นฉากต่อเนื่องที่แบบเล่นอยู่ในฉากที่แบบตอนที่งูกัด ก็คือปุ๊บ ผู้กำกับก็จะมี เท้าปลอม ที่เป็นแบบเหมือนหนังของคนจริงๆเอามาให้แล้วเพื่อนบอกว่าพี่เขาเล่นเองได้โถผมถ้าผมเป็นพี่ผมก็เล่นจริง ผมเล่นเองครับผมเล่นจริงครับพี่ก้องผมเล่นจริง ผมก็เลยถอดรองเท้าออกปุ๊บแล้วก็ เหมือนจำได้ว่าแค่เอาแบบทิชชู่เปียกเช็ดนิดแล้วแกแบบแกก็อมพี่ก้องก็แบบคือแกก็แบบอมจริงๆแล้วก็แบบโอ้โหพี่แบบ
สปิริตเต็มที่
คือสปิริตเต็มที่มากๆและตรงนั้นแล้วมันก็มีแบบถ่ายซ่อมมันไม่ดีใช่ไหมก็อมอีกรอบนึงแต่จังหวะนั้นผมไปเหยียบขี้ม้าพอดี เหยียบขี้ม้าอันนี้เรื่องจริงไม่ได้พูดเล่นนะครับ คือตอนนั้นเราจัดฉากทำไม้อะไรขึ้นไปหมดเลยมันไม่มีป่าหญ้าแบบนั้นแต่มันจะมีขี้ม้าแห้งอยู่ตรงนั้นไม่ใช่ขี้หมานะเป็นขี้ของม้าที่เขาแบบเขาเลี้ยงม้ามันเป็นสนามหญ้า
ม้ามากิน
ผมก็เหยียบปุ๊บผมก็เอารอบสองให้แกอมแกก็อมจริงๆจนมันเทคมันผ่านแล้วผมก็แบบถามว่าเราหัวเราะในใจหัวเราะแต่ว่าภูมิใจแล้วก็ดีใจที่แบบพี่ชายเราทุ่มเทกับงานเราเลย นี่ก็ยังไม่รู้ตัวครับ
เห็นมีคนไลฟ์อยู่ตอนนี้ถ้าเกิดใครส่งไปพี่ก้องดูน่าจะรู้แล้ว <laughs> ผมชี้มาก็ไปเต็มๆนะอีกคนนึงพูดถึงหน่อยแซค
ให้ผมพูดหรือผู้กำกับพูดครับ
คุณเล่าเองคุณเล่า
โอเค ผมขอพูดในลักษณะของหนังเนาะเพราะผู้กำกับก็จะรู้ลักษณะของแบบเบื้องหลัง คือในหนังเนี่ยแซคก็จะเป็นคนที่แบบทุ่มเทคนหนึ่งเหมือนกันคือเราเจอกันมาตั้งแต่หนังภาพยนตร์เรื่องฮักแพงครับตอนนั้นอาจจะเป็นแบบคู่ต่อสู้ในแบบแย่งชิงผู้หญิงแต่มาคราวนี้คือเขาจะเป็นแก๊กตัวหนึ่งที่แบบเป็นตัวโหดในหนัง ต้องบอกว่าเป็นตัวโกงในหนัง
ตัวโกงเป็นตัวร้ายตัว
ร้ายตัวร้ายนะครับแซกจะหาคิวยากเหมือนกันกับผมก็ก้องเพราะว่าเป็นศิลปินนักร้องเหมือนกันก็ทุกโดยรวมแซกก็รู้สึกว่าเรื่องนี้เล่นดีมากๆ
นะฮะก็เดี๋ยวติดตามในหนังกันแล้วกันนะฝั่งพี่ล่ะนะครับในหนังเรื่องนี้มีอะไรสนุกสนุกนะครับที่จะ เขาเรียกว่าขายคนดูก่อนที่ได้ดูในโรงภาพยนตร์นะในหนังเรื่องนี้
หนังเรื่องนี้มีอะไรสนุกอะครับคืออย่างจุดประสงค์เลยนะจุดประสงค์ที่ทำก็อย่างที่เคยบอกไปครับว่า
ครับ
อยากได้เสียงหัวเราะและรอยยิ้มและคนที่มาดูหนังเรื่องนี้ต้องมีรอยยิ้มและได้เสียงหัวเราะกลับไปแน่นอน เรื่องราวของหนังมันสนุกตั้งแต่ต้นเรื่องยันจบมีวัฒนธรรมอีสาน แฝงเข้าไปงานบุญบั้งไฟ งานหมอรำซิ่งอะไรต่ออะไร วัฒนธรรมอีสานท้องถิ่น location สวยๆของอีสานพระธาตุหนองบัว ผาแต้มอุบลส่งเสริมการท่องเที่ยว
ด้วย นะก็เรียกว่าครบรสสำหรับคนที่รักความเป็นอีสานนะครับหรือว่าใครที่ไม่ได้อยู่อีสานก็แล้วแต่แต่รู้สึกว่า ทำไมภาคนี้ของเรามีเสน่ห์จังเลยจะได้ดูในหนังเรื่องนี้เต็มๆนะฮะธัญญาครับเรื่องนี้มีอะไรสนุกที่ประทับใจสุดๆและอยากให้คนได้ดูบ้างฮะ
เรื่องนี้ก็น่าจะเป็น character ของแต่ละคนค่ะซึ่งมีความแปลกใหม่อย่างเช่น ธัญญาถ้าเกิดใครได้ดูภาพยนตร์เรื่องที่แล้วก็คือฮักแพงก็ไข่มุกก็จะมีความหวานอยู่ในตัวแล้วก็ มีความตรงเหมือนกันแต่ว่าเรื่องนี้ดอกหญ้าจะเป็นคนที่ตรงกว่าเดิม
แก่นกว่าเดิม
ใช่ค่ะแก่นกว่าเดิมแล้วก็หื่นกว่าเดิมด้วย ก็คือจะมีการจับผู้ชายจูบเกิดขึ้นอะไร
โอ้โห
อยากให้ไปดูว่าจูบแบบไหนจูบตรงไหนอะไร
นะฮะคุณแน็กครับเล่นหนังมากันหลายเรื่องครับเรื่องนี้มีความพิเศษอย่างไรที่คนดูจะได้ความสุขกลับไป
พิเศษเนี่ยส่วนตัวเลยนะผมไม่เคยเจอใครที่แบบเลวชั่วเท่าเบิ้ล จริง
หมายถึงว่าในหน้าการแสดงในเรื่องการแสดง
เรื่องจริงเนี่ย
อ๋อชีวิตจริงด้วยนะจริงจริงด้วย
มันแปลกมากใช่ ถ้าใครได้รู้จักเขาแบบส่วนตัวจริงพี่เบิ้ลกับเบิ้ลกับพี่ก้องเนี่ย เหมือนนรกส่งเข้ามา
เขาขอจับมือเขาขอจับมือ เห็นด้วยเห็นด้วย
ดีใจมากต้องขอบคุณโอ้โหพี่เบิ้ลมากๆเลยนะครับที่ชวน
ไม่ต้องเป็นเรื่องของคุณและขนาดนี้
ถามขนาดนี้ต้องขอบคุณ
คือพวกเราจะชอบแกล้งเขาชอบแบบชอบแย่แล้วชอบว่าอะไรให้เขาในกองถ่ายว่าเขาเหมือนคือเราจะพยายามทำให้เขารู้สึกหดหู่ว่าเขาเป็นตัวส่วนเกินของหนังอะไรเงี้ยตลอดว่าคือเขาพวกเราเป็นคนดีแต่ว่าแซคเหมือนเป็นใครก็ไม่รู้เข้ามาในหนังเราอะไรเงี้ยพยายามให้เขารู้สึกแบบนี้ตลอดเราเป็นคนรักเขามากครับเรา
ครับครับนะฮะก็เลยอยากให้เขารู้สึกพิเศษ
รู้สึกพิเศษกว่าคนอื่น
และสำเร็จไหมฮะ
ก็โอเคอยู่ครับ
ก็เนี่ยที่เขาตอบมาเนี่ยแหละ
แต่พอเวลามันเอาคืนเนี่ยมันทำเจ็บเลย
นะซาร่าครับเป็นอีกหนึ่งนักแสดงใหม่นะครับภาพยนตร์เรื่องนี้ฮะจะสร้างความสุขคนดูขนาดไหนฮะ
ค่ะก็ต้องรอชมกันเลยนะคะเพราะว่าซาร่าก็เป็นบทเรียบร้อยมากกว่าค่ะก็ต้องไปชมมุกพี่ๆเขาเพราะว่าพี่เขาจะชอบทาเลนต์กันมากกว่า
แล้วจริงๆซาร่าเป็นคนตลกไหมฮะตัวจริง
เป็นคนเรียบร้อยมั้งคะ
คุณแน็กว่าไงครับคุณเห็นด้วยไหม
ผมไม่ทราบรู้แต่เบิ้ลชั่วมาก
เดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น เอาเรื่องหนังดีกว่าโดยรวมเรื่องหนังจริงๆเนี่ยครับขอเพิ่มเติมจากผู้กำกับนิดนึง สำหรับจุดเด่นแล้วก็จุดที่จะทำให้ทุกคนชอบเนี่ยผมอยากจะบอกทุกคนว่าออนซอนเดย์เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่หนังที่ดีที่สุดในโลก แต่มันเป็นหนังที่ดีที่สุดสำหรับคนอีสานก่อนอันดับแรกแล้วก็จะเป็นหนังที่ดีที่สุดแล้วก็เต็มที่ที่สุดสำหรับพวกเราด้วยซึ่งสิ่งที่ผมเพิ่มเติมไปในหนังกับพี่รุ่นเนี่ยมันจะมีทั้งวัฒนธรรมของคนอีสานไม่ว่าจะเป็นบุญบั้งไฟประเพณีหมอลำซิ่งนะครับกลุ่มคนอีสานมารวมตัวกันมีไก่ชนมีทุ่งนามีแบบคือจริงๆภาพในหนังมันเยอะมากตัวอย่างที่เราตัดออกมาให้ดูเนี่ยมันเป็นน้ำย่อยอีกส่วนหนึ่ง
ใน
หนังแค่นั้นเพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะครับถ้าใครได้ไปดู คือไม่ต้องเส้นตื้นนะครับรับรองว่าต้องมีแก๊กที่ทุกคนชอบแล้วก็ได้หัวเราะและมีความสุขเดินออกมาจากโรงแน่นอน
นะฮะคือค่อนข้างมั่นใจเลยเพราะว่านอกจากนักแสดงที่นั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะ ต้องบอกว่าคุณผู้ชมจะเห็นจากตัวอย่างภาพยนตร์ยังมีอีกหลายคนเลยพี่โน้ตเชิญยิ้ม
ครับโน้ตเชิญยิ้มครับ
นะฮะ
พี่โรเบิร์ตสายควัน นครชวนชื่น พี่สุนารีและศรีมาแล้วก็พี่ สิรินทานะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็น
แจ็คแฟนฉัน
ใช่ครับคุณแจ็คแฟนฉันก็มา
มีด้วยนะฮะคือต้องบอกว่ายังผมเชื่อว่าแต่ละคนก็มีก้อนแก๊กของตัวเองอ่ะซึ่งมีในหนังอีกเยอะมากนะฮะต้องไปดูในโรงภาพยนตร์แล้วก็ใครที่รักความเป็นอีสานอย่าลืมเชิญชวนให้คนอื่นมาดูด้วยไม่ใช่ว่าดูแล้วมีความสุขเก็บไว้คนเดียวนะฮะเชิญชวนบอกคนอื่นด้วยว่าเฮ้ยเรื่องนี้เขาจัดเต็มจริงๆนะครับบางคนอยู่ไกลไม่ได้กลับบ้านนานดูเรื่องนี้คิดถึงบ้านแล้วจะได้มีความสุขนะฮะนี่คือ ออนซอนเด นะครับเป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ที่ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะฮะเบิ้ลบอกว่าทำเรื่องนี้ออกมาไม่ใช่แค่ดีนะฮะแต่ดีเกินความคาดหวังไว้อีกเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นดีมากกว่านั้นถ้าหากทุกคนเนี่ยเชียร์เรื่องนี้ด้วยนะครับและนี่คือนักแสดงนะครับผู้กำกับครับจากภาพยนตร์เรื่อง ออนซอนเด ขอเสียงปรบมือด้วย